รกนะ เส้นเขียวเนี่ยมันเป็นเส้น layout แนว AD เรียกว่า reference
ครับ
ครับ ทีนี้ reference เนาะ
ครับ
แนวแรง VB มันตั้งฉากกับแขนลิงก์ AB ใช่ไหม
ครับ
และ AB มันตั้งฉากกับ reference นี่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหม90 องศา เพราะฉะนั้นสีส้มไหนว่าสีส้มอยู่นี่เพราะฉะนั้น นี่ครับในเมื่อมันตั้งฉาก 90 องศาอาจารย์ก็เลยเอาเนี่ย ทาบกับเส้นสีเขียว แล้วก็จุดนี่ ครับเพื่อตี เส้น แนวลงมานี่ โอเคไหมครับมันตั้งฉากใช่ไหม
ครับ
ต่อมา แรงไม่ใช่แรงเวกเตอร์ VB ตั้งฉากกับแขนลิงก์ไหมคำถามเอาเส้นส้มขนานกับ AB ยัง
เส้นส้มขนาดแล้ว
ส้มนี้
เฮ้ยเส้นส้มขนาดกับ A B
นี่ส้มขนานกันนะ
ขนาด ขนาดแล้ว
ขนาน นี่เรียกว่าขนานกับ AB ขนานกับเส้นตรง AB เนาะ พอขนานแล้วปั๊บ อาจารย์จะมากำหนดตรงนี้ครับ ใกล้ๆกำหนดให้เป็นแนวแรงของเวกเตอร์ B ครับ เวกเตอร์ B ครับเวกเตอร์ B มันตั้งฉากกับแขนลิงก์ AB ใช่ไหมครับ
ครับ
VB ตั้งฉากกับ AB ไหม
ใช่
ตั้งไหมสีแดงเนี่ย
ตั้ง
ตั้งฉากเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเอาไม้ฉากมาวัดตรงนี้ นี่ครับ ให้ใกล้ๆจุด C ไว้ โอเคพอได้ใกล้ๆจุด C ปั๊บ อาจารย์ก็ตีเส้นตรงครับ นี่ครับตีเส้นตรงให้เจ้าหมอเนี่ยแทน เวกเตอร์ VB ครับ โอเคไหมครับ
ว่า
ทีนี้เวกเตอร์ VB เวกเตอร์ VB นี่ครับอันนี้มันตั้งฉากกันแล้วนะ VB ตั้งฉากกับ AB ไอ้หมอนี่ขนานกับ AB โอเคนะ ต่อมาครับ เวกเตอร์ VB 754 754 ใช่ไหม
ครับ
อาจารย์ใช้มาตราส่วนความเร็ว
มาเดี๋ยวนะ 754มาจากไหนครับ
นี่ครับ 754
อะไรโจทย์เหรอ
โจทย์บอกไง คำนวณหาโอเมก้ามาแล้วมาหาตรงนี้754เพราะนั้นเอา754ตั้งหาร20ได้ 37.7 ครับ 37.7 เซนอาจารย์ก็เลยวาดตรงนี้ครับ2 4 6นี่ครับ 37.7 เซนครับ อยู่ที่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นั่นเวกเตอร์ VB เท่ากับ 754 มิลลิเมตร per sec หรือ วงเล็บ 37.7 เซนติเมตร จากที่หารมาแล้ว โอเคไหมครับ อ่ะหยุดรอ ต่อมา อ่ะอันนี้เคลียร์ยัง เสร็จยัง ต่อมาครับ แขนลิงก์ เบอร์ 4 คือ DC แขนลิงก์ DC อาจารย์ลากเส้นตรงมา ตามทฤษฎีเขาบอกไว้ว่า ตามทฤษฎีเขาบอกไว้ว่า ไอ้เจ้าหมอเนี่ย เวกเตอร์ VC อยู่ไหนอยู่นี่ จะต้องตั้งฉากกับแขนลิงก์ครับ เนี่ยครับ นี่ VC ต้องตั้งฉากกับแขนลิงก์เห็นไหมครับ เห็นไหม VC ต้องตั้งฉากกับแขนลิงก์เขา มันเป็นกฎครับ VC ต้องตั้งฉากกับ DC เห็นไหมครับ อาจารย์ก็เลยเอาไม้โปรเจคเตอร์มาวัดตรงนี้ครับ คุณทำยังไงก็ได้ถ่ายให้มันตั้งฉาก อาจารย์ถ่ายให้มันตั้งฉาก นะเพราะฉะนั้น ตั้งฉากไหม ตั้งแล้วนะ ตั้งฉากด้วยแล้วก็ตัดจุดตัด reference 0 ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น แนวแรงอันนี้คือแนวของเวกเตอร์ VC แต่เวกเตอร์ VC ยาวเท่าไหร่รู้ยัง ไม่รู้ถูกไหมครับ ไม่รู้ ต่อมาครับ แนวแรงหักมา สีแดงครับ เป็นแนวของลิงก์ BC ครับ แนวของลิงก์ BC ครับ BC นี่นะครับ BC นี่หมด สีน้ำตาลนี้แล้วกัน เป็นแนวของเวกลิงก์ของเวกเตอร์ V B C นี่นะครับ แล้วเวกเตอร์ VC/B ต้องตั้งฉากกับแขนลิงก์เบอร์3ไหมครับ ตั้งฉากกับแขนลิงก์เบอร์3ไหมครับ ตามกฎเนี่ย VC/B ก็คือเวกเตอร์ตัวนี้ต้องตั้งฉากกับแขนลิงก์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าหมอนี่ นะครับต้องตั้งฉากกับแขนลิงก์สีน้ำตาลไอ้ลิงก์นี้เราเรียกว่า VC/B ครับ ต้องตั้งฉากเนาะ ตั้งฉากนี้พอจะตั้งฉากปั๊บ อาจารย์ก็เลยต้องมา เอาไม้บรรทัดฉากครับ วางทาบครับ นี่ครับ ไอ้หมอนี่ ตั้งฉาก กับเส้นเดียวกันใช่ไหมครับพอถ่ายมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เลยเป็นไงตั้งฉากไหม ตั้งฉากเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็คือ นะครับ VC/B ครับและอาจารย์รู้ได้ไงว่ามันต้องไปข้างบน เพราะสมการคือหางต่อหัว หางเขามาต่อหัวกับ B อันนี้คือหัว B ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหางของ VC/B ต้องจบอยู่แค่ประมาณนี้ครับนี่ครับแค่นี้ ครับทำให้คำตอบของเวกเตอร์ VC ก็ต้องมาเอาหัวชนหัวเพื่อนครับ นะครับ ได้เวกเตอร์ VC เอาหัวชนหัวเพื่อน พอได้เวกเตอร์ VC เท่ากับพวกนี้ปั๊บวัดครับ วัด อาจารย์ก็เลยวัด นะครับประมาณตอนนี้5 30 30 39นะครับ 39เซนติเมตร39เซนติเมตรคูณ20เข้าไปครับ เนี่ยของ คุณไม่ต้องตกใจนะครับ เนื่องจากว่าไม้บรรทัดผมยาวเวลามัน error แต่ละครั้งอ่ะมันก็จะขยับนิดนึง39 39คูณ20อาจารย์ได้780อาจารย์ได้780มิลลิเมตร per sec ครับ ต่อมาครับ อาจารย์วัด VC slash B ครับ VC slash B 2 4 6 6อาจารย์ได้6เซนนะครับ VC slash B 6เซนติเมตร ก็จะอยู่ที่ราวๆ120มิลลิเมตร per sec ครับ ทีนี้ไอ้เส้นที่มันเกินอาจารย์ลบออกนี่เพื่อให้เห็นแนวเฉยๆ ให้เห็นแนวเฉยๆนะครับเกินลบออก เคลียร์อย่างอันนี้คือวิธีกราฟิก ครับไม่ต้องคำนวณมุม จำอย่างเดียวหลักการว่า เขา เวกเตอร์เขาต้องตั้งฉากกับลิงก์ของเขา เวกเตอร์เขาตั้งฉากกับลิงก์ของเขา แล้วก็เวกเตอร์เขาตั้งฉากกับลิงก์ของเขาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้เจ้าหมอเนี่ยมันตั้งฉากกับ นะครับ ลิงก์ เบอร์2อันนี้ตั้งฉากกับลิงก์ เบอร์4อันนี้ตั้งฉากกับลิงก์อะไรครับ เบอร์3ครับ ครับ นี่ด้วยหลักการที่บอกว่าเฮ้ยเขาตั้งฉาก ปัญหาเรามีอยู่ที่เดียวครับเวลาคุณทำโจทย์อันนี้หรือบอกคือ เราจะต้องลากแนวแรงตามสีน้ำเงินสีน้ำตาลแล้วก็สีส้มเนี่ยครับที่ผมลาก หาวิธีถ่ายไอ้หมอเนี่ยออกมาข้างๆนี้ให้ได้ อยู่ตรงไหนบนกระดาษก็ได้ครับแต่อันนี้อาจารย์พยายามทำให้มันใกล้จุดคำตอบครับ เพราะว่ามุมตรงนี้กับมุมตรงนี้มันต้องตั้งฉากจะได้ดูง่าย เห็นไหมครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคำตอบ ครับเพราะฉะนั้นคำตอบนี่ครับคือ solution หลักการคือ ถ้าไอ้ส้มนี้ไม่ขนานกับ AB ทำต่อไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นต้องตั้ง reference สีเขียว ตั้งเส้นสีส้มให้ขนานกันกับ AB เห็นไหมครับ แค่นี้เอง ที่เหลือ สร้างจุดกำเนิด O ตรงนี้ฮะจุดตัดของเวกเตอร์ VB วาดไปวาดไปวาด ครับนี่คือวิธีเวกเตอร์ ที่เรียกว่าความเร็วสัมพัทธ์ ซึ่ง มันจะมีข้อดีกว่าวิธี instant center ก็คือ เป็นไงครับ ถ้ามันลิงก์เดียวกันคำว่าลิงก์เดียวกันก็คือ คำตอบต้องหมายถึงว่าคำตอบ Input กับ Output อยู่บนลิงก์เดียวกัน อันนี้ง่าย โอเคไหมครับ แต่ถ้าคำตอบอยู่คนละลิงก์ข้ามลิงก์กันครับ ยังไงก็ตามต้องถ่ายไปเรื่อยๆ หรือบางคนเขาข้ามไปใช้ที่ การหาค่าความเร็วโดยวิธี Instant Center ไปเลย 2 Input เบอร์ 2 Output เบอร์ 4 ก็ใช้จุด 24 ในการถ่าย Input เบอร์ 2 Output เบอร์ 5 ก็ใช้จุด 25 ในการถ่าย โอเคไหมครับ แต่ต้องหาจุดให้เจอว่า 25 อยู่ไหน โอเคไหมครับ เช่น 1 2 1 5 ตัดกันเหลือได้จุด 25 ประมาณนี้ โอเค ครับ อันนี้เป็นวิธีความเร็วสัมพัทธ์ครับ นะครับ อ่ะ ทีนี้ นักศึกษาครับ อันนี้เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ นี่คำตอบได้ใกล้เคียง กับ เฉลยแหละ 784 780 101.1 ครับ นะอ่ะมุมในเมื่อมุมมันไม้บรรทัดผมยาวนะ error นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ อ่ะทีนี้ เมื่อกี้นักศึกษาเข้าใจตัว concept ของเขาแล้วเนาะอ่ะต่อมา อันนี้ครับ เดี๋ยวนักศึกษาจะเข้าใจว่า